เราจะไปพิสูจน์กันว่าชีวิตจะผาสุกจริงไหมเชิญค่ะแปลงสันโดษค่ะ ตอนนี้รวมพลรออาจารย์ค่ะที่บำรุงง่ายค่ะ
ข้าวข้างๆเนี่ยค่ะ ผักด้วยทั้งข้าวด้วยนะคะ แล้วก็ เลี้ยงน้ำไปตรงนี้นะคะ เป็นค่ายที่พี่น้องพาทำ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เช้านี้วันที่ สิบแปด ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เช้านี้เรามีค่ายกสิกรรมไร้สารพิษเป็นรุ่นที่สองนะคะ
ถ้าฟังจากชื่อเราก็จะได้ในสภาพคล้ายๆแบบ
อันนี้คือผู้เข้าค่ายนะคะวันนี้มาเยี่ยมชม
แบบชื่อของเราเลย
แต่แต่เลี้ยงง่ายนี่เลี้ยงยากอยู่นะคะ
แปลงผักของเราค่ะ
เออแล้วจะมีเลี้ยง
อันนี้เป็นแปลงผัก
เลี้ยงง่ายเลี้ยงยาก
บำรุงง่ายนะคะ
แล้วมีเลี้ยงยากไหม
ซึ่ง
ไม่มี
รอบก่อนเนี่ยจิตอาสาแล้วก็ผู้เข้าค่ายรวมทั้งท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะ
ทุกอย่างทำแล้วง่ายหมด
ได้ปลูกผักไว้ อันนี้เป็นค่ายรุ่นที่สองนะคะ ตอนนี้พี่น้องจิตอาสาของเรากำลังพาเยี่ยมชมแปลงผักนะคะ
คนที่เห็นเนี่ย
เรามีพี่เลี้ยงนะคะจาก
เป็นแนวท่ายาที่อาจารย์พาทำ
พี่ๆจิตอาสาแล้วก็
สังเกตถ้าถ้ารุ่นหนึ่งเมื่อกลางเดือนที่แล้วแล้วก็เห็นรุ่นสองมา
จากรุ่นพี่ที่เคยเข้าเป็นค่าย
จะเห็นได้ว่าที่เราปูไว้ไม่ยากขึ้นเลยเห็นไหมคะอันนี้ชัดชัดเจนว่า
กสิกรรมครั้งแรกนะคะ วันนี้
หญ้าเลย
ท่านอาจารย์แล้วก็พี่น้องจิตอาสาจะพาผู้เข้าค่ายค่ะ
อันนี้เห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ
มาเยี่ยมชมแปลงผักที่เราได้ปลูกไว้แล้วนะคะ ตั้งแต่กสิกรรม รุ่นก่อนๆนะคะ รุ่นแรกของเรา
กสิกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตแหละนะถ้าเราได้กสิกรรมเราได้อาหารได้ยาได้ทุกอย่างนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสอาหารเป็นหนึ่งในโลกและยุคนี้ยุคโควิดตามกสิกรรมนี่แหละจะทำให้ชีวิตอยู่รอดนะก็จะทำให้เราได้ปัจจัยสี่และได้สิ่งต่างๆนะที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตเรา นะ ทีนี้ ปัจจัยที่สำคัญในการทำกสิกรรมเนี่ยก็จะต้องนะเขาจะต้องมีน้ำอันหนึ่งเราจะต้องกระจายหนึ่งเราจะต้องให้มีน้ำในพื้นที่สองเมื่อมีน้ำมาแล้วทำไงน้ำจะไปในจุดที่เราต้องการได้ใช่ไหมโดยที่เราไม่ต้องใช้พลังงานหรือประหยัดพลังงานที่สุดนะ หลักการที่จะผันน้ำจากที่ต่ำสู่ที่สูงเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขว่าต้นน้ำมันต้องสูงกว่าจุดที่เราต้องการนะสูงกว่าหรือเท่ากันกับจุดที่เราต้องการแต่ว่าเวลามันลงมาเสร็จมันลงไปที่ต่ำแล้วเราจะเอาขึ้นสู่ที่สูงอีกทีเนี่ยจะทำยังไงนะครับ นะ อันนี้เนี่ยน้ำที่มาเนี่ยเขาก็จะมาจากที่สูงนะครับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจริงๆเขาก็ลงต่ำขึ้นสูงมาเรื่อยๆนะน้ำจากที่ต่ำจากที่สูงลงมาลงมาลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะพอลงมาแล้วเนี่ยพี่น้องจะเห็นว่าน้ำเนี่ย นะมันพุ่งไปนู่นเลยนะเนี่ยพุ่งไปนู่นมันไม่ได้มานี่นะเดิมทีมันลงไปนู่นไปต่ำไปเรื่อยๆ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 เลยทีนี้เราก็จะ ผันน้ำเนี่ยจากที่มันต่ำไปเรื่อยๆเนี่ยไปที่สูงนะ หลักการก็คือใช้ใช้แรงดันของน้ำนั่นแหละ แรงดันของน้ำที่อยู่ที่สูงเนี่ยเขาจะมีความดันของเขาที่แรงเขาจะดันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ จริงๆเราสามารถที่จะ เราสามารถที่จะ อะไรเขาเรียกว่าอะไรเราสามารถที่จะผันน้ำได้เท่ากับต้นน้ำเลยนะต้นน้ำสูงสองร้อยเมตรเราก็สามารถที่จะผันน้ำขึ้นไปได้ถึงสองร้อยเมตรนู่นแหละนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ทีนี้พอน้ำไหลลงมาอย่างนี้เราต้องการที่จะให้น้ำไปที่ไหนถ้ามันลงไปที่ต่ำไปเรื่อยๆให้เราทำคันกั้นไว้ แล้วก็เบี่ยงสายน้ำหลักการอยู่เท่านี้นะ นะให้เราทำคันกั้นไว้เราจะทำกั้นแบบไหนก็ได้แต่อย่างนี้เป็นคันที่กั้นไว้แล้วก็เบี่ยงสายน้ำไม่ให้เขาลงไป ทีนี้พอเบี่ยงสายน้ำเสร็จเนี่ย เราก็จะขุดร่องไปเรื่อยๆแล้วดูดูลักษณะของร่องเนี่ยที่เราจะขุดขึ้นสู่ที่สูงไปเรื่อยๆ เราต้องดูว่าแรงดันของน้ำเนี่ยเขาสามารถดันน้ำขึ้นได้ไหม ถ้าเขาดันน้ำขึ้นได้ถึงตรงไหนเราก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะโดยดูข้างๆมันโดยเฉพาะสองด้านโดยเฉพาะด้านที่ต่ำ ด้านที่ต่ำเราต้องประคองน้ำไว้อย่าให้น้ำมัน <laughs> มันมันท่วมแล้วก็ล้นไปนะคนทั่วไปจะเดาเอาว่า ถ้าเรากั้นน้ำแล้วเราก็ไปอย่างนี้เนี่ยน้ำจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน จนมันข้ามข้ามไปคันไปใช่ไหมแต่จริงๆไม่มันไม่ได้สูงไปเรื่อยๆจนจะข้ามคัน นะถ้าเรายังปล่อยให้เขาไปอยู่เขาก็จะไปของเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
วันนี้ค่ายกสิกรรมวันแรกนะคะ
อ๋อ
อาจารย์พา
เกือบเกือบ
พี่น้องจิตอาสาและก็ผู้เข้าค่ายค่ะ มาทำกสิกรรมที่แปลงสันโดษนะคะ
เอาถือไว้โชว์ไม่ไว้ถ่าย
วันนี้ช่วยกันยกล่องค่ะ
ที่เกียจตลอดเวลา
ตีแปลงค่ะแป๊บเดียวได้เป็นแปลงแล้วนะคะ
ฮะ อ๋อขยันเป็นบางเวลา เออเอาเอาดีกว่าไม่ขยันเลยเอาเอาขยันมาบ้างก็ยังดีอ่ามีถั่วลิสงถั่วเขียวลงไปถั่วดำถั่วแดงลงไปหมดละแต่ละแปลงลงแปลงใครแปลงเรา
ถั่วค่ะ
มาพี่น้องขึ้นแปลงไม้ขึ้นแปลงไม้ได้ย่างสวยย่าง อ้าวสวยแล้วขึ้นแปลงไม้มันอ่า ไปฟุตหนึ่งอ่าหนึ่งฟุต ตรงนี้ฟางตรงนี้ดำนานะเป็นที่ทำนาฟางเราก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนเราก็ไถกบอยู่ในนี่แหละเป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว ฟางก็เป็นปุ๋ยอยู่ในนี้แหละนะครับ อ่าถ้าได้พอประมาณแล้วเราจะเขี่ยแปลงให้สวยๆเด้อทีนี้แต่งแปลง ไม่เป็นไรมันยังไม่เป็นฟุตก็ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเกี่ยไปเกี่ยมามันจะ มันก็จะต้องลงมาทางนี้อยู่อีก อ้าวทีนี้เราก็เขี่ยแปลงนะครับ นี่แหละเราก็ลงมือปฏิบัตินี่แหละเป็นส่วนใหญ่แล้วก็
หากล้อง
สอนกันไปในแปลงไปด้วยนะให้มีทักษะนะ
มันน่ารักลูกมาก็ได้กำลังใจ
หนึ่งมีความรู้เนี่ยเราก็อธิบายกันใน
ลูกมาก็ได้กำลังใจ
ชั้นเรียนบ้างตามสมควร
มหาศาล
อธิบายตามสมควรแล้วก็ลงมือปฏิบัติเป็นส่วนใหญ่
น่าเล็กนะเนาะเนาะ
พอลงมือปฏิบัติเนี่ยมันจะได้ทั้งทักษะเรื่องกสิกรรมนะแล้วเจอปัญหาต่างๆก็ได้ฝึกแก้ปัญหา
ใช่
นะแล้วก็ได้กุศลด้วยนะได้กุศลด้วยนะทำไปแล้วก็ชำระกิเลสไปด้วยละความยึดมั่นถือมั่นไปด้วยก็ได้บุญไปด้วยพลังทั้งหมดนี่แหละเป็นพลังที่จะทำให้มีปัญญามีองค์ประกอบดีๆนะที่จะทำให้ทำกสิกรรมไร้สารพิษได้ทางด้านรูปธรรมเตรียมอย่างไรให้มันดีแล้วด้านนามธรรมอีกก็ต้องรู้เรื่องศีลเรื่องมิตรดีอย่างเงี้ยการลดกิเลสการช่วยเหลือผู้อื่น
แล้วเมื่อไหร่เราจะพูดได้เหมือน นี่ เอาพี่สุวรรณพี่สุวรรณก็ทำร่องสวย
การทำการงานที่เป็นประโยชน์เนี่ย
ทำไง
อันนี้ก็จะเป็นกุศลนะเป็นพลังกุศล
แล้วเราอยู่ไกลเราก็ถือได้
เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้ครบหมดแล้วจะเป็นสิ่งที่หนุนกัน เพราะว่าบุญกุศลเนี่ยอ่าอันนี้เนี่ยมีฤทธิ์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อยนะแล้วก็ด้านรูปธรรมก็มีฤทธิ์ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องถูกต้อง
ก็จะหนุนกันให้เกิดความสำเร็จ
เห็นคนอื่นด้วย
เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่อ่าไม่ใช่แค่เรียนในห้องเรียนอย่างเดียวแล้วจะไปทำได้สำเร็จจริงๆแล้วจะต้องมีการฝึกฝน
ยกขึ้นยกขึ้น
ลงมือปฏิบัติจริง บำเพ็ญบุญกุศลจริงๆลงมือทำกสิกรรมจริงๆเป็นการบำเพ็ญบุญกุศลไปอยู่ในตัวด้วยทำกับหมู่มิตรดีก็จะได้พลังกุศลพลังวิบากดีไปเกื้อหนุน พลังความสุขใจพลังความแข็งแรงได้ความสุขใจจริงๆได้ความแข็งแรงจริงๆลงมือทำได้ความกระปรี้กระเปร่าจริงๆแล้วก็ได้กุศลไปจริงๆแล้วก็ได้ทักษะจริงๆนั่นก็ต้องได้ทั้งหมด อ่าแล้วนั่นแหละเราจะประสบความสำเร็จ อ้าวตอนนี้เราก็ช่วยมามาเรามาที่แปลงสันโดษนะ
ค่ะ
อ่ามาทำแปลง ตอนนี้เรามาขึ้นรูปแปลง แปลงที่เราจะทำกสิกรรมไร้สารพิษ อ่าในท้องนานี่อยู่ในท้องนานะเราก็พากันพี่น้องมาอบรมนะพี่น้อง
ค่ะ
อ่า ที่มีคุณสมบัตินะก็จะมาอบรม อ่ากสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกนะ พอมาเราก็จะ เริ่มต้นทำแปลงที่แปลงนามีการไถไว้แล้ว
ค่ะ
อ่าไถไว้แล้วเราก็มีขึ้นรูปแปลง ไถไว้พรวนไว้เราขึ้นรูปแปลง เราจะได้ปลูกถั่ว ตั้งใจจะปลูกถั่วหรือปลูกพืชอื่นๆ ปลูกถั่วปลูกข้าวโพดปลูกถั่วหลากหลายชนิดปลูกข้าวโพดหรือปลูก อะไรอะไรก็เดี๋ยวค่อยคิดต่ออีกที
ค่ะ
แต่ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยเราตั้งใจจะเอาไว้ปลูกถั่วตรงนี้นะแต่อาจารย์คิดว่าจะปลูกข้าวแซมๆไปด้วยอยู่
อันนี้คือร่องที่เราจะใช้ปลูกถั่วนะคะ
ทั้งถั่วทั้งข้าว อืม ใช่ใช่ใช่
อันนี้ค่ะ
เราจะผันน้ำเข้าไปให้ได้ทุกร่องทุกร่องอืม นี่แหละแล้วก็มีพวกฟางพวกอะไรเราก็ไม่ได้เผาทิ้งเราก็ไถกลบฟาง
ค่ะ
อ่าไถกลบฟางเพื่อจะไว้เป็นปุ๋ย ฟางก็เป็นปุ๋ยอยู่ในตัวเลยหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะนี่ก็
อันนี้แปลงนี้ก็คือแปลงที่ อ่า พี่น้องเราได้ปลูกข้าวไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องอืม
อันนี้จะมี อ่า ฟางข้าวอยู่ด้วยนะคะ
อืม
ผสมอยู่ในดินด้วย แต่เราก็ไม่
อืม
ไม่ได้ทิ้งนะคะ เราสามารถเอามาทำเป็นปุ๋ย
อืมใช่ใช่
เป็นอินทรีย์วัตถุให้สำหรับดินนะคะ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
เพื่อที่เราจะได้ปลูกผัก
อืม
ต่อไปค่ะ
อืม
ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
อ่าสาธุ
<laughs> กิจกรรมยามเย็นวันนี้ค่ะ พี่น้องจิตอาสาผู้เข้าค่าย
เราไม่ได้โฆษณานะคะ
รวมทั้งท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะ
แต่ว่าเราใช้จอบค่ะ
มาขุดร่องตีแปลงค่ะ
ราคาเป็นไงคะ
แปลงสันโดษนะคะ
ทำใจไร้ทุกข์ไหมคะ
เรามีหลายฝ่ายนะคะที่มาทำกิจกรรมในวันนี้ ไม่ว่าเป็นแม่ครัวค่ะมีแม่ครัวนะคะ
ดีค่ะ เบิกบานแจ่มใส
มีฝ่ายวิชาการค่ะ <laughs> พี่น้องเราร่วมมือร่วมใจกันดีมากเลยค่ะ วันนี้มากันหลายฝ่ายเลยนะคะ มาเรียนรู้การทำกสิกรรมไร้สารพิษค่ะ
มาเรียนรู้
<laughs> มีพี่เอนะคะ พี่เอฝ่ายวิชาการค่ะ
ค่ะ มาเรียนรู้ค่ะ มาฝึกฝน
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 ได้คนค่ะแม่ครัว
จ๊ะ ค่ะเจริญธรรมค่ะ
<laughs> เจริญธรรมค่ะ นี่มีน้องจุ้ยนะคะ พี่น้องค่ะ พี่น้องเป็น เอ่อ จิตอาสาจากสวนป่านาบุญสองนะคะ ฝั่งนี้มีพี่น้องจิตอาสาของเรานะคะ รวมทั้งผู้เข้าค่ายค่ะ ฝั่งนั้นท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะ รวมทั้งพี่น้องจิตอาสาของเรากำลังยกล่องตีแปลงค่ะ ค่ะ
แล้วเดินเข้ามาด้านนี้เดินเข้ามาด้านนี้แล้วลากมาให้ถึงจุดขุดนะ เดินเข้ามาเดินเข้ามา เดินเข้ามาแล้วลากมาให้ถึงจุดที่เราขุดนั่นเลยลากดินมา ลากดินขึ้นมา ขุดลากขึ้นมาเลยถึงจุดที่ขุดเลย
เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
พี่เอ วันนี้มาทำกสิกรรมเป็นไงบ้างคะ
วันนี้มาออกแรง หลังจากที่อยู่แต่กับคอมพิวเตอร์
อ่าฮะ
นะคะ ก็เปลี่ยน เปลี่ยนมาออกแรงบ้างนะคะจะได้ออกแรงเพื่อที่จะได้แรงเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำแบบ เอ่อ คนทำไม่ค่อยเป็นนะคะ
<laughs>
ก็จะมาฝึกฝน
ค่ะ
นะคะ เพราะยุคนี้แบบที่อาจารย์หมอเขียวบอกว่า ทุกคนต้องมาฝึกฝน
อือฮึ
ทำกสิกรรม
ค่ะ
จะเป็นไม่เป็นเคยไม่เคยยังไงก็มาฝึกฝน เพราะกสิกรรมมันคือชีวิตอะนะคะมันคือตัวที่จะสร้างอาหารให้กับโลก
ค่ะ
เราไม่เป็นก็ต้องมาฝึก
อือฮึ
นะคะ เพราะว่าไม่มีสิ่งใดหรอกที่ทุกคนทำเป็นตั้งแต่แรกเริ่มอะ
ค่ะ
มันก็ต้องแบบว่า
จอบใหม่โอ้ป้ายแดง
จากที่ไม่เป็นก่อนก็ค่อยๆทำไป
ค่ะ
นะคะ จะงอกแงกงอกแงกก็ว่ากันไป
<laughs>
ก็ทำตามกำลังที่สามารถทำได้อะค่ะ
ค่ะ
แล้ว
ทำตามแรงกำลังที่เรามีนะคะ
เออ แล้วสักวันหนึ่งเราก็คิดว่าเราก็คงจะดีขึ้นนะมั้งหวังว่าอย่างนั้น
<chuckles> ค่ะ
ค่ะพี่จุ๋มนะคะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะ
โอ้ยก็ดีค่ะจากคำแรกเลยก็คือดีนะได้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองหลายอย่าง เพราะว่าจากที่ตัวเองเป็นคนเมืองเนาะ
อือฮึ
เข้ามาอยากจะศึกษาเรื่องกสิกรรมที่อาจารย์ได้นำนำพานำนำพาที่จะทำอะค่ะ เพราะเราไม่เคยได้เจาะจับจอบ
ค่ะ
ไม่เคยอยู่แต่ในเมืองก็ใช้ชีวิตที่อยู่กับกิเลสเนาะ
ซื้อกิน
ซื้อกินซื้อกินใช่
<laughs> ซื้อกินเป็นหลักใช่ไหมคะ?
ถนัดมากเลยซื้อกินอ่ะ
แล้วพอซื้อกินแล้วมันแพงอ่ะ
<chuckles>
อืม
เอ๋แล้วทีนี้เราพอเรา
ค่ะ
แล้วมีสารเคมีแถมมาอีก
ไปทำ ใช่ค่ะ
อือฮึ
แล้วบางทีถ้าไปซื้อของออร์แกนิกก็มันแพงอ่ะ
แล้วมันนิกจริงหรือเปล่า มันออร์แกนิกจริงหรือเปล่า
ไม่รู้สิทีนี้มันก็เลยบอกว่าพอมาลงมือทำเองมันได้แบบลงมือทำแล้วได้จับดินได้อยู่กับธรรมชาติแล้วเราได้จิตวิญญาณด้วยค่ะ
ค่ะ อือฮึ
เปลี่ยนจิตวิญญาณของเราให้ลดละเลิกอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราเป็นอยู่อะค่ะก็มันเป็นสิ่งที่ดีที่อาจารย์นำพาค่ะ
ค่ะ ค่ะ เออ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่จุ๋ม ค่ะ ท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ กำลังขุดดินยกร่องตีแปลงอยู่นะคะ วันนี้เป็นค่ายกสิกรรมวันแรกของเรานะคะ วันนี้มาทำกิจกรรมรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ เจริญธรรมค่ะมิตรีค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
อ๋อค่ะ ก็เอ่อดีนะคะ เห็นพี่น้องเนี่ยก็ร่วมใจกันเนาะสามัคคีกัน ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ
ค่ะ
งานที่เราเห็นว่ายากๆแล้วก็ดินบริเวณนี้ก็เยอะนะคะพื้นที่เยอะมากค่ะ
ค่ะ
แต่เมื่อเรามารวมตัวกันเนี่ยงานใหญ่ๆนะคะ
ค่ะ
ก็ง่ายนิดเดียวค่ะทำงานยากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆก็ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็สามัคคีเป็นหนึ่งเดียวค่ะแป๊บเดียวเสร็จค่ะงานยากก็จะง่ายขึ้นค่ะง่ายนิดเดียวค่ะ
ง่ายนิดเดียวนะคะ
ค่ะ
แค่เราลงมือทำ <chuckles>
<laughs> แค่เราลงมือทำ
ค่ะ
ด้วยเอ่อมีความยินดีในการที่จะทำประโยชน์นะคะแล้วก็เอ่อเราทำเป็นตัวอย่างให้กับเอ่อผู้ซึ่งที่จะต้องเอ่อพึ่งตัวเองนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเราพึ่งตัวเองได้เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้เช่นกันค่ะ
รากมันต่ำๆได้รากมันต่ำๆได้ไม่ต้องสูงเกิน
ค่ะ
นี่ก็เป็นการพึ่งพึ่งตนช่วยคนให้พ้นทุกข์นะคะคนก็จะได้เห็นเป็นตัวอย่างว่าจริงๆแล้วการทำกติกรรมไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะถ้าเรามีใจ
ค่ะ ค่ะ
แต่งสูงเกินแล้วก็แคบเกิน
ที่จะทำมีความยินดีมีอิทธิบาทในการทำค่ะ
ค่ะ
งาน ยากๆก็เป็นเรื่องง่ายค่ะ
สาธุค่ะพี่เจต
ทางนี้พี่น้องขุดให้แนว
จะได้กว้างขึ้น
อ่าแปลงจะได้กว้างอ่ะไม่งั้นแปลงมันจะแคบๆแปลงกว้างเราก็ปลูกได้เยอะ
กว้างจะกว้างขึ้น
อ่าแปลงกว้างหน่อยต่ำหน่อยได้ไม่เปลืองน้ำ หน้าแล้งเนี่ยมันไม่ต้องการ หน้าแล้งเนี่ยมันแปลงไม่ต้องสูง หน้าฝนเนี่ยแปลงสูงเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะท่วม หน้าแล้งต้องให้แปลงต่ำเพราะเดี๋ยวน้ำไม่พอ ลากไม้ถึงรอยที่เราขุดเลยเราจะได้แปลงกว้างๆเลย ลากไม้ถึงรอยที่เราขุดเลย แต่หลังจากนั้นเราก็จากรอยที่เราขุดเราก็ดึงมาด้านนี้อีกอยู่แล้วนะ
เดี๋ยวเรามาสอบถามพี่จิตอาสาอีกท่านหนึ่งนะคะ เจริญธรรมค่ะพี่ป้อมคะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะ
มาทำกสิกรรมไร้สารพิษวันนี้ตามที่ท่านอาจารย์เน้นย้ำเราเสมอนะคะ ว่าเรามาทำตัวอย่างให้คนในโลกได้รับทราบว่าสิ่งนี้ดีเนี่ยมันเป็นยังไงคะพี่ป้อมมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
ก็อาจารย์บอกว่ากสิกรรมไร้สารพิษอะเป็นเป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิ่งที่ทำประโยชน์ให้โลก
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนต้องกินอาหาร ถ้าแล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลก
อือฮึ
จะเห็นว่าหลักๆของชีวิตเลยเนี่ย คนเราไปหาเงินก็เพื่อที่จะไปซื้ออาหารกิน
อ่าพอได้พอได้แล้วนี่
ใช่ค่ะ
อาจารย์ก็เลยพาตรงเลยอะค่ะมาทำ
เราเราเราขุดจากจากจุดเนี่ยจุดร่องนี้นะ
มาทำสัมมาอาชีพที่เป็นกสิกรรมไร้สารพิษคือมาทำอาหารโดยตรงเลย
เราขุดประมาณฟุตหนึ่ง ทีแรกเราก็ลงจอบห่างมาประมาณฟุตหนึ่งจาก
ค่ะ
พอมีอาหารเนี่ยเราก็อยู่รอด
ร่องอ่ะ ดึงขึ้นมานะครับประมาณฟุตหนึ่งแล้วจากนั้นค่อยกินเข้าไปเรื่อยๆมันก็จะได้ฟุตหนึ่งพอดีแล้ว
แล้ว พอเราอยู่รอดเนี่ยเราก็แบ่งปันผู้อื่นได้นะคะ
ค่ะ
ค่อยกินเข้าไปด้านหน้า
อันนี้ก็เลยเรียกว่า
ไม่ได้แนวแล้วค่อยกินเข้าไปด้านหน้า
เป็นบุญกุศลสูงสุด
ค่ะ
ก็มาทำสิ่งที่จำเป็นแก่ชีวิต ถ้าเราไป
ค่ะ
อ่านี่
ทำอาชีพอื่นๆเช่นค้าขายนู่นเนี่ย
ไม่ใช่ทางเดิน ขุดไว้เป็นแนวอย่างนี้แล้วเราจากนั้นเราก็กินดินเข้าไปอ่า
มันก็ไม่ได้เกิดผลผลิตอะไรนะคะ
ป่าก็ไม่ได้
ค่ะ
มันกินไม่ได้
กินหรอกนะ
พูดง่ายๆว่ามันกินไม่ได้
เราก็ขุดเลยเข้าไป
ค่ะ
แล้วมันก็ต้องไปแปล
ขุด นะเลยเข้าไปด้านหน้าไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะได้
รับเงินเดือนมาเพื่อที่จะไปซื้ออาหารอยู่ดีนะคะ
แนว
อันนี้ก็เลยว่ามาทำอาหารตรงๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็มาร่วมด้วยช่วยกันโดยใช้พลังสามัคคี อาจารย์หมอเขียวก็ใช้หลักที่ประหยัดเรียบง่าย พึ่งตนประสิทธิภาพมีประสิทธิภาพสูงค่ะ
ค่ะ
ก็ทุกคนก็จะสามารถเรียนรู้แล้วก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้นะคะ ก็มาเป็น
ค่ะ
กสิกรกันเถอะ
มาเป็นกสิกรกันนะคะ
ค่ะ
<laughs> สาธุค่ะพี่ป้อมขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ยัง อยู่ในแปลงที่สอง
อันนี้อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะของวันนี้ค่ายกสิกรรมวันแรกค่ะ
เจริญธรรมค่ะพี่น้องไลฟ์สดก็มาติดตามเลยนะคะ
หลักการทำกสิกรรมไร้สารพิษที่มีประสิทธิภาพสูงสุดคือ
พันดี
ดินดี
น้ำดี แสงดี สีดี พิษดี กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุก เย้ ไม่แน่จริงอย่ามา